ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoFun Thailand กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ครับแน่นอนเห็นมีนอยู่บรรยากาศท่ามกลางขุนเขาสายลมแบบนี้นะครับมีนออกมาต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราเดินทางกันมากับรถ New Yamaha XMAX 300 ปี 2022 นะครับซึ่งมาพร้อมสีใหม่คันนี้เลยครับอันนี้จะเป็นสี Red Line นะครับตัวที่เราขับขี่ออกมาวันนี้หรือก็คือสีแดงสดนั่นเองอยากจะบอกทุกคนว่าสีจริงๆนะครับของตัวรถปีนี้นะครับ Yamaha XMAX นะครับสีสวยมากๆครับสวยสุดๆเลยซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับเราอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมาท่องเที่ยวกันนะจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับก็เพราะว่ามันเดินทางออกจากกรุงเทพมาไม่ไกลมากนะครับซึ่งเมื่อเช้าเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่นะครับด้วย Yamaha XMAX คันนี้นะครับก็ขับขี่นะครับฝ่าดงรถติดในกรุงเทพออกมานะครับแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศชิลๆบรรยากาศต่างจังหวัดแบบนี้นะครับเสพธรรมชาติซึ่งเราอยากจะบอกกับทุกคนว่า Yamaha XMAX คันนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่การขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะครับมันยังสามารถพาเราออกมาท่องเที่ยวแบบนี้กันได้อีกด้วยซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นตามเราไปชมกันเลยครับ และนอกเหนือจากการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้ว ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 300 ซีซีที่ให้มา มันยังทำให้ผมสามารถออกเดินทางไปด้วย New Yamaha XMAX 300 คันนี้ได้แบบสบายๆ เพราะด้วยพละกำลังที่มีให้ใช้แบบเหลือๆ แถมมาด้วยอัตราการสิ้นเปลืองที่ประหยัดแบบสุดๆ ซึ่งเหมาะมากในยุคที่ราคาน้ำมันแพงแบบนี้ แถมที่สำคัญเลยก็คือตัวถังน้ำมันที่ให้มามีขนาดใหญ่ถึง 13 ลิตร ซึ่งช่วยให้ผมไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ เพื่อที่จะได้เพลิดเพลินไปในทุกเส้นทางของการขับขี่ได้แบบชิลๆ และนอกจากขุมพลังและอัตราเร่งที่มีให้ใช้กันแบบเหลือๆแล้ว New Yamaha XMAX 300 คันนี้ยังเสริมความมั่นใจในการขับขี่ให้กับผมขึ้นไปอีกขั้น ด้วยระบบเบรก ABS ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมไปถึงระบบ Traction Control ที่ป้องกันอาการท้ายปัดเผื่อกรณีที่เราเผลอเปิดคันเร่งเร็วเกินไปบนเส้นทางที่ไม่ราบเรียบ โดยตัวรถจะทำการตัดกำลังของล้อหลังให้สัมพันธ์กับชุดล้อด้านหน้าในทันที เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน พร้อมให้ผมสามารถเปิดคันเร่งพุ่งไปข้างหน้าได้แบบสุดแม็ก และนอกจากนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลแค่ไหนก็หายห่วง เพราะตัวรถมาพร้อมกับเบาะนั่งที่กว้างสบาย พร้อมตำแหน่งวางเท้าที่ช่วยให้คุณสามารถขับขี่เดินทางไกลได้อย่างผ่อนคลาย แถมไม่ต้องกังวลกับสัมภาระหรือกระเป๋าเสื้อผ้าที่ต้องขนไป เพราะเพียงแค่ความจุใต้เบาะที่ให้มาก็สามารถยัดทุกอย่างลงไปได้แบบสบายๆ ความสบายบนตัวรถ New Yamaha XMAX 300 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะตัวรถยังมาพร้อมกับระบบกุญแจแบบ Smart Key เพราะเพียงแค่คุณเก็บกุญแจไว้กับตัว คุณก็สามารถควบคุมระบบทั้งหมดบนตัวรถได้แบบสบายๆ เพียงกดปุ่มไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ท เปิดใต้เบาะ เปิดฝาถังน้ำมัน หรือช่องเก็บสัมภาระนิรภัยในส่วนด้านหน้าของตัวรถ ซึ่งทั้งหมดนี้คือชีวิตสุด max ในแบบของผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงจุดหมายของเราในวันนี้แล้วนะครับ ก็คือสถานที่เราจะพักค้างคืนกันในคืนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราอยู่กันที่มหาดไทยธารานะครับ ตอนนี้ซึ่งทุกคนจะได้เห็นเลยวิวด้านหลังของมีนนะครับ สวยมากเลยครับ เหมือนกับ feel ประมาณสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยจริงๆนะครับ และแน่นอนครับอยากเสนอมากเลยคอกาแฟนะครับ ทั้งหลายผมบอกเลยว่ามาที่นี่นะคุณห้ามพลาดนะครับสำหรับนี่เลยครับ กาแฟสับปะรดแก้วนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นออร์แกนิกทั้งแก้วเลยนะครับเป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับแล้วก็ใส่น้ำสับปะรดออร์แกนิกนะครับซึ่งเจ้าของที่นี่นะครับคั้นเองกับมือนะครับแล้วก็มีสวนในตัวเองด้วยแล้วก็หยดน้ำผึ้งลงไปหน่อยนึงจะบอกว่า นี่คือแก้วที่2เลยนะคิดดูว่าอร่อยขนาดไหนเบิ้ลไปแล้วครับ มาพูดถึงสถานที่กันต่อดีกว่า ซึ่งถ้าทุกคนอยากได้วิว feel อย่างเนี้ยครับมาเลยครับมหาดไทยธาราแล้วเราอยากจะบอกว่าอำเภอบ้านคาแห่งนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งมากๆนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับหรือร้านกาแฟชิลๆชิคๆทั้งหลายนะครับหรือมุมถ่ายภาพต่างๆนะครับเรียกว่ามีเยอะมากนะครับไม่แพ้อำเภอสวนผึ้งเลยทีเดียว ก็สำหรับการเดินทางของเราในวันนี้ 1 วันนะครับกับ New Yamaha XMAX 300 สี Red Line สีแดงสดคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะครับนอกจากการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับเราอยากจะบอกว่า XMAX 300 คันนี้นะครับสามารถขับขี่เดินทางไกลหรือออกทริปท่องเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้ครับได้อีกด้วยโดยที่มาได้ครับแบบสบายๆอีกอย่างครับการขับขี่ในระยะทางที่ 100ถึง200 กิโลเมตรนะครับกับ XMAX 300 คันนี้ผมบอกเลยว่าคุณไม่ได้เมื่อยล้าแต่อย่างใดนะครับซึ่งสรุปเลยแล้วกันว่าใครที่กำลังมองหารถบิ๊กสกูตเตอร์ดีๆสักคันนะครับในชั่วโมงนี้เลยเราขอแนะนำ New Yamaha XMAX 300 คันนี้ครับไม่ว่าคุณจะเดินทางขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางท่องเที่ยวเรียกว่าจบได้ในคันเดียวครับ